ขอสวัสดีนักเรียนนักศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทุกท่านนะครับทุกคน วันนี้เรามาเรียนวิชาพระพุทธศาสนาออนไลน์กันนะครับช่วงนี้ปิดเทอมเนื่องจาก โควิดระบาดเราสามารถศึกษา อยู่ที่บ้านได้นะครับ วันนี้พระอาจารย์มา อัดทำสื่อวิดีโอ ที่วัดป่าคำบอนสูงอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับนครพนมนี้เป็นจังหวัดที่ ปลอดภัยจากการระบาดของโควิดกับไม่มีเชื้อเลยครับตรงนี้เลยปลอดภัยที่สุดนี่เป็นวัดป่านะครับ พระอาจารย์นั่งอยู่ข้าง ต้นตะเคียนใหญ่อายุมากกว่าสามร้อยปี สามคนโอบครับใหญ่มาก ต้นนี้เป็นต้นไม้ที่แบบแข็งแรงมากครับภาษาไทยเรียกว่าต้นตะเคียนถ้าเป็นภาษาอีสานเรียกว่าต้นแคนครับต้นแคนภาษาอีสานเรียกว่าต้นแคน วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับ การ พัฒนาที่ยั่งยืน ในพระพุทธศาสนานั้น ได้พูด เกี่ยวกับการพัฒนาที่ยั่งยืนไว้นะครับ โดยสามารถที่จะนำ หลักธรรมมา ปฏิบัติการปฏิบัติ การพัฒนาที่ยั่งยืนนะสามารถที่จะปฏิบัติตามหลักการทางพุทธศาสนาได้ดังนี้นะครับ เราเคยได้ยินคำพูดคำพูดหนึ่งนะว่า จะปลูกพืชให้เตรียมดิน จะกินให้เตรียมอาหาร จะพัฒนาการให้เตรียมคน จะพัฒนาใครอื่นก็ต้องพัฒนาตนก่อนครับนี่คือหลักการเลย พูดง่ายคือว่า จะกินข้าว เราก็ต้องเตรียมอาหาร ใช่ไหมครับจะปลูกพืชต้องเตรียมดิน จะพัฒนาการต่างๆอะไรก็แล้วแต่ครับก็จะพัฒนาอะไรก็แล้วแต่ครับถ้าจะพัฒนาคนเนี่ยจะต้องพัฒนาตัวเองก่อน ในการพัฒนาที่ยั่งยืนตามหลักพุทธศาสนานั้นนะครับก็คือ ปฏิบัติได้ดังนี้นะครับศาสนาพุทธเนี่ยพูดถึงการปฏิบัติ การพัฒนา ตนเองไว้ ครับพัฒนาคนก็คือต้องเริ่มต้นจากพัฒนาตนเองก่อนครับ พัฒนาตัวเองได้แล้วค่อยไปพัฒนาคนอื่น การพัฒนาตัวเองในทางพุทธศาสนานั้นพัฒนาสี่ด้านครับหนึ่ง ด้านกาย เราเรียกว่าภาวิตกายโย ภาวิตกายโยก็คือพัฒนากายพัฒนากายนี้เราก็ต้องมี ปัจจัยสี่ครบสมบูรณ์ครับเพียงพอ ก็คือเรามี เครื่องนุ่งห่ม เรามีอาหาร เรามีที่อยู่ที่อาศัยแล้วก็มียารักษาโรคมีโรงพยาบาลกับปัจจัยสี่ขั้นพื้นฐานเนี่ยเราต้องมี เราต้องพัฒนาด้านกายภาวิตกายโยพัฒนากายให้สมบูรณ์ก็คือต้องมีปัจจัยสี่ ครบ บริบูรณ์เพียงพออันนี้คือด้านแรกด้านที่สอง ภาวิตะสีโล ภาษาพระเรียกว่าภาวิตะสีโล ภาวิตะสีโลก็คือพัฒนาศีล พัฒนาศีลก็คือเป็นคนมีระเบียบมีวินัย ไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น ไม่ว่า ทางด้านร่างกาย ไม่ว่าทางด้านวาจา เรียกว่าเป็นคนมีระเบียบมีวินัย ไม่ไปเบียดเบียนผู้อื่น ก็คือมีศีลนั่นเอง ภาษาพระเรียกว่าภาวิตะสีโล พัฒนาศีล อันนี้ด้านที่สอง ด้านที่สามก็คือภาวิตะจิตโต ภาวิตะจิตโตก็คือพัฒนาจิตของตัวเอง ให้เป็นคนมีความมั่นคง มีจิตใจที่มุ่งมั่น มั่นคง แข็งแรง เข้มแข็ง มีคุณภาพ มีสมรรถภาพ ก็คือมีจิตใจที่ไม่ท้อไม่ถอย คิดจะทำอะไรก็ทำจริงๆจังๆ เราเรียกว่ามีภาวิตะจิตโต มีจิตใจที่พัฒนาแล้ว ไม่ท้อไม่ถอย ไม่อ่อนแอ กับจิตใจไม่ฟุ้งซ่านมั่นคง เราเรียกว่าภาวิตะจิตโต อันนี้ด้านที่สาม ด้านที่สี่ด้านต่อไปก็คือภา ภาวิตะปัญโย ภาวิตะปัญโยก็คือมี ปัญญาที่พัฒนาแล้ว มีปัญญาที่อบรมแล้ว ก็คือเรา พัฒนาตนเองด้านปัญญาให้เรามีความรู้มีความเข้าใจ สามารถที่จะเอาปัญญาที่เรามีเนี่ยไปไปแก้ปัญหากับตัวเองได้ ไปแก้ปัญหาเข้าใจสิ่งต่างๆตามที่มันเป็นจริง คือมีอะไรก็เอาปัญญาที่ตัวเองมีไปแก้ได้ สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีความสุขนะครับ อันนี้คือหลักการพุทธศาสนานะครับ